ฝนดีมีน้ำปลาเมืองสุพรรณก็จะเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็เลยจะต้องซ้อมยิงไว้ก่อน เผื่ออยากจะหาปูหาปลากินบ้างนะครับ ด้วยปืนหนังกระติกนะครับ กระบอกนี้ แต่ยางมันจะนิ่มๆหน่อยนะครับเพราะมันใช้มานานแล้ว ลูกดอกเป็นลูกดอกไม้ไผ่เช่นเดิมนะครับ นู่นครับปลานิลตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ พี่น้องคงเห็นนะ ซ้อมยิง ท่านใดทำคลิปนะครับ ยิงกระรอกกระแตอยู่ในป่าในดงอยากได้ ไม่ขายครับให้ฟรีๆนะฮะสำหรับท่านที่ทำคลิป แล้วใช้ปืนที่ไม่ค่อยจะดีนะครับ ที่ไม่ค่อยจะเข้าท่านะครับ กลไกไม่ดี ติดต่อมาครับ ให้ฟรีนะฮะไม่ซื้อไม่ขายสำหรับท่านที่ทำคลิปนะครับครับยิงไปแล้วครับปลานิลตัวแรก ถูกไม่ถูกเดี๋ยวไปดูกัน ลูกดอกไม้ไผ่ครับ เหลาง่ายๆ เหลาก็ได้ไม่เหลาก็ได้ผ่าเป็นซีกดัดให้ตรงเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆยิงไปเลย ตัวที่สองครับ ระยะประมาณแปดเมตรนะครับโดนทั้งสองลูกนะครับ แต่ถ้ายิงบนบกก็เล็งกลางตัวอย่างนี้ แต่ถ้ายิงใต้น้ำนะครับ ถ้าน้ำขุ่นๆ เล็งเผื่อประมาณหนึ่งฝ่ามือ แต่ถ้าน้ำใสๆต้องเล็งเผื่อประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณศอกหนึ่งนะครับ มันถึงจะถูกตัวปลานะครับลูกดอกมันทะลุไปโดนกำแพงห้องแย่ไปเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรไม้ไผ่มันเหลาได้นะครับ นี่ครับ เราจะยิงนก ด้วยลูกดิน ลูกดินเหนียวนะครับ นัดแรกนกตัวแรกตายแล้วครับ ดินเหนียวครับ กระรอกครับ นัดที่สองตายแล้วครับ ยิงง่ายครับ ไกลเบา ทำก็ง่าย นัดที่สามครับ กระแตครับ ตายแล้วครับ โอเคนะครับ ทำง่ายๆ ใช้ดี กลไกก็ง่ายนะครับ ไกยกหลัง แบบนี้นะครับ มันง่ายนะครับ มันง่ายๆ นี่ แต่มันใช้ได้ผลนะครับ โอเคครับ ใครจะเอาไป ทำตามก็ได้นะครับ จบครับคลิปนี้ยิงปลานิลไปสองตัว ยิงกระรอกยิงกระแต